ภรรยาควรจะสนับสนุนสามีนะครับไม่ใช่ให้สามีเป็นคนใช้นะครับบางคนก็บอกว่าเราเพราะเราทำกิจศาสนกิจที่สำคัญกว่านะครับทำไมหลายคนนะครับผู้ชายอยากไปหาเมียน้อยนะครับเพราะว่าเวลา ไปตามภาพยนตร์นี้นะครับไปบ้านเมียนะครับตัวเองอาจจะสวยมากเลยนะครับแต่งตัวสวยมากเลยนะครับแล้วก็ แต่สุดท้ายนี่นะครับก็แบบมันน่าเบื่อมากเลยมันมีแต่ความจู้จี้ขี้บ่นเข้าไปก็มากำกับนู่นนี่นั่นจะพักนอนบนโซฟาสักแป๊บหนึ่งก็บอกฟังเทศหรือยังอ่านพระคัมภีร์หรือยังวันนี้นี่นะครับสุดท้ายนี่นะครับก็เลยพอไปหาคนผู้หญิงคนนี้นะครับที่เขาอาจจะเป็นเมียน้อยเขานี่นะครับไปถึงเฮียจ๋า โอ้โอ้หล่อจังเลยนะจ๊ะหน้าเยินเลยนะหล่อจังเลยนะจ๊ะวันนี้ เนี่ยค่ะผ้าเย็นค่ะ นวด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  สามีท่านนวดเนี่ย นวดเองดิ อะไรอย่างนี้นะครับสามีก็แบบ นะครับ <laughs> ฉันไปตรงนี้ดีกว่าสบายใจกว่าเยอะพี่น้องเอเมนไหมครับจะเล่าอะไรว่าเฮียเก่งเฮียสุดยอดเฮียเจ๋งมากเลยพอท่านเล่าอะไรภรรยาท่านฟังนะ โง่จังอะไรอย่างนี้นะ ไม่ให้เขาหลอกอีกอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าท่านจะทำอะไรให้เขาหลอกไปจากท่านไปมากกว่านี้นะครับพระคัมภีร์นะครับได้สอนนะครับผู้หญิงนะครับบอกว่าตีตัสบทที่2ข้อที่3ที่4นะครับเพื่อเขาจะได้ฝึกสอนผู้หญิงสาวๆให้รู้จักประมาณตนในการกินดื่มให้รักสามีและรักบุตรของตนพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าผู้หญิงที่อายุมากกว่านะครับให้สอนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าให้รักสามีและรักบุตรของตนแต่โดยรวมนี่นะครับแทบจะไม่มีตอนไหนนอกจากตอนนี้เลยที่พระคัมภีร์บอกว่าฝ่ายภรรยาจงรักสามีไม่มีเลยนะครับ ฝ่ายภรรยาจงรักสามีไม่มีเลยนะครับมีแต่บอกว่าไงครับฝ่ายภรรยาจงเชื่อฟังสามีเพราะว่าสามีรู้ว่าท่านรักก็ต่อเมื่อท่านสนับสนุนและช่วยเหลือเขา <laughs> พี่น้องเอเมนไหม เมื่อท่านสนับสนุนและช่วยเหลือเขาท่านอาจจะทำงานเหมือนเขาไม่ได้แต่ท่านเอาน้ำไปให้ท่านซื้อของที่เขาชอบมาให้ท่านนะครับซักผ้าให้เขาท่านจัดการเรื่องต่างๆให้เขาเมื่อท่านสนับสนุนและช่วยเหลือเขาเนี่ยมันเป็นการแสดงความรัก พี่น้องเอเมนไหมครับ ไม่มีอะไรสนับสนุนและสื่อสารความรักของภรรยาดีกว่าการสนับสนุนสามีพี่น้องฟังจำไม่ได้หรอครับว่าตอนที่อาดัมนะครับถูกสร้างมาก่อนเนี่ยแล้วก็เดินไปแล้วก็มีสัตว์มากมายเลยพระเจ้าบอกว่าหามีคนใดที่เป็นผู้ช่วยที่เหมาะสมกับอาดัมไหม สุดท้ายนะครับพระเจ้าก็เลยดึงกระดูกออกมาจาก ซี่โครงนี่นะครับแล้วก็สร้างเป็นผู้หญิงขึ้นมาบอกเป็นคู่ที่ช่วยเหลือ ในภาษาเดิมนะครับใช้คำว่า helper นะครับแปลว่าผู้ช่วยพี่น้องเข้าใจท่านมีหน้าที่เป็นผู้ช่วย เข้าใจไหมฮะผู้ช่วย ผู้ช่วยไม่ใช่ผู้นำ ท่านเข้าใจไหมผู้ช่วยไม่ใช่ผู้นำ นะครับสุดท้ายนะครับท่านจะมีความคิดเห็นแต่ท่านต้องเชื่อฟังพี่น้อยเมนไหมครับการกระทำที่พยายามจะควบคุมสามีและเตือนนี่นะครับเป็นการผลักสามีไปจากชีวิตของท่านเขาจะไม่มีทางมาเชื่อพระเจ้าแน่นอนพี่น้อยเอเมนไหมครับนะครับพระเจ้านะครับไม่เคยให้สิทธิอำนาจภรรยาเหนือสามีเลยนะครับการกระทำที่ท่านควบคุมพยายามมันเป็นวิญญาณเยเซเบลนะครับพยายามควบคุมสามีให้ไปเป็นในทางที่ท่านเป็นไปผมฟังดีนะครับเราเสนอความคิดเห็นในครอบครัวได้ แต่เมื่อมีการที่เขาตัดสินใจแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะไปถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ พอเขาตัดสินใจแล้วท่านต้องหยุดว่าการตัดสินมันจบแล้ว แล้วความคิดเห็นของท่านอาจจะถูกรับหรือไม่ถูกรับ มันควรจะจบตรงนั้นนี่เขาเรียกว่าการเชื่อฟัง แต่เราสามารถเสนอความคิดเห็นได้อาจจะไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ ถ้าเขารับฟังก็โอเค ถ้าเขาไม่รับฟังเขาต้องรับผิดชอบกับพระเจ้า พี่น้องความถูกกันพี่น้องรู้ไหมครับ เรื่องโง่เขลาที่สุดในโลกคือการเป็นผู้ถูก โลกนี้นะครับ นาซีนี้นะครับเชื่อว่าชนชาติเขาเป็นผู้ที่ควรจะอยู่ในโลกมีกฎของการแข็งแกร่งอยู่ได้ การเป็นผู้ถูกทำให้คนตายไป3 ล้านคน การเป็นผู้ถูกในเรื่องของลัทธิคอมมิวนิสต์หรือประชาธิปไตยอยากเป็นผู้ถูกต้องปรัชญาฉันก็ถูกต้องเป็นเรื่องโง่เขลาเบาปัญญาที่สุดในจักรวาล ผู้หญิงที่อยากจะเป็นผู้ถูกความคิดฉันถูก แล้วท่านก็ครับต่อต้านเป็นเรื่องโง่เง่าที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในมนุษยชาติ มันไม่สำคัญเลยว่าใครจะถูก มันสำคัญว่าครอบครัวท่านจะพังหรือเปล่า พี่น้องเข้าใจไหมฮะ มันไม่สำคัญเลยว่าท่านจะถูกหรือเปล่า พี่น้องยอมเป็นคนโง่บ้างก็ได้ ท่านอาจจะชนะการต่อสู้แต่ท่านแพ้สงคราม ซาตานมีชัยเหนือครอบครัวท่าน เพราะท่านนะครับเป็นคนที่แบบคิดว่าฉันถูกฉันต้องทำแบบนี้ พี่น้องเอเมนไหมครับนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ การนบนอบภายใต้สิทธิอำนาจนะครับ ไม่ใช่เป็นการแสดงออกภายนอกนะครับ แต่เป็นการแสดงออกภายในด้วยหลายครั้งบางคนฟังคำสอนนี้ไปนะครับ กลับบ้านไปเนี่ยมีสองทางที่ท่านเลือกได้อย่างแรกนะครับ เชื่อฟังสิทธิอำนาจด้วยความโกรธเตะกรีดร้องอยู่ในใจ กับตามสิทธิอำนาจด้วยความชื่นชมและสนับสนุน พี่น้องเอเมนไหมครับ เวลาท่านจะตามสามีนะครับ ท่านตามด้วยใจโกรธเคืองนะครับ สามีสัมผัสได้ว่าท่านไม่ได้เต็มใจที่จะทำตาม พี่น้องเอเมนไหมครับท่านไม่เต็มใจที่ตามไม่ได้เชื่อฟังเขา สุดท้ายนี่นะครับ ครอบครัวท่านเนี่ยกลายเป็นว่าท่านเนี่ยซึ่งพระเจ้าตั้งไว้เหนือ พระพรไม่ลงมาเหนือท่านเพราะท่านไม่ไปอยู่ภายใต้สามี พระพรไหลมาจากศีรษะมาที่หนวดเคราแล้วมาที่ไหล่บ่านะครับ มันไหลลงมา พอท่านเป็นไหล่เอาไปอยู่ไปบังหัวไว้ น้ำมันก็ไม่ไปถึงท่านสามี และน้ำมันก็ไม่ไหลมาถึงท่านด้วย พี่น้องเอเมนไหมครับ พระเจ้าสร้างครอบครัวแบบนี้ การที่ท่านนะครับไม่ยอมทำหรือเชื่อฟังนบน้อมอย่างแท้จริงนะครับ หรือท่านคิดว่าเป็นเรื่องเบาเรื่องเล็กนี่นะครับ พี่น้องมันไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นผู้นำไม่เป็นผู้นำนี่นะครับ ใครก็ตามไม่ทำอย่างนี้นะครับ ท่านอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง เพราะท่านไม่เชื่อฟังเรื่องเดียวนะครับ ที่โดนคำสาปแช่งคนทั่วไปคือไม่เชื่อฟัง นะครับล่าสุดมีพี่น้องมาถามผมว่าสามี อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาควรจะ ต้องยังไง ผมบอกเขาเลยว่าก็ต้องกลับไปอยู่กับสามีครับ มีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับน่ารักมากๆปัจจุบันก็มาผูกพันตัวที่นี่นะครับ แล้วตอนที่เขากำลังจะแต่งงานนะครับ ผมบอกเลยว่าผมบอกเขาเลยนะฮะ ผมไม่ได้มีใจแบบหวงสมาชิก หรือว่าพยายามจะกักตัวท่านไว้ ผมบอกเขาตรงๆเลยบอกว่า ถ้าอยากให้ครอบครัวมีความสุขน้อง น้องอาจจะต้องไปอยู่กับสามีที่โบสถ์ที่น้องสามีน้องตัดสินใจ ผมบอกเขาเลยว่าเขาต้องนบนอบสามีเขาเขาต้องไปอยู่กับสามีเขาไม่ต้องมาโบสถ์นี้เราแฮปเราเป็นเพื่อนกันเรารักกันได้เราก็ลิงก์กันไปเรื่อยๆวันหนึ่งนะครับสามีเขาก็พระเจ้าจะนำแล้วก็สุดท้ายสามีเขาก็มาผูกพันตัวที่นี่ แต่คิดดูสิครับถ้าภรรยานะครับยื้อแต่งงานแล้วอยู่ที่นี่แล้วไม่ยอมไปอยู่กับสามีครอบครัวเขาพังเลยครับ พี่น้องว่าจริงไหม นะพี่น้องเข้าใจไหมครับ เป็นเหมือนรถบังคับวิทยุกดซ้ายก็คือซ้ายกดขวาก็คือขวา อย่าเป็น AI Artificial Intelligence อ๋ออีฉันทำด้วยระบบ AI คิดเองได้ค่ะสามีไม่ต้องสั่งนะครับ นะครับภรรยานะครับที่เลือกทางในการเชื่อฟังสามีและมีใจขอบพระคุณนี้นะครับจำเป็นจะต้องปฏิเสธความต้องการที่มันเร่าร้อนและรุนแรงและส่งสัญญาณเสียงดังออกมาว่าท่านเนี่ยเชื่อฟัง พี่น้องผมเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงอันหนึ่งนะครับมันยากมากๆเลยที่จะเชื่อฟังอะไรบางเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ยากผมเลยบอกว่าท่านต้องจ่ายราคาเหมือนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม แต่เชื่อผมไหมว่ามันดีมาก และท่านจะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเป็นเจนะครับเป็นคุณหนูอะไรเงี้ยเป็นตุ๊กตาหน้ารถ ถามว่าสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำนะไม่ใช่แบบขึ้นมากอบกู้บริษัทที่บ้าน กอบกู้ครอบครัวพี่น้องมันไม่มีใครต้องการท่านต้องการเป็นแค่ตุ๊กตาหน้ารถ แต่งตัวสวยๆ และสามีก็รักให้ตังค์ใช้ดีไหม ดีไหม หรืออยากเป็นอีเจผู้แข็งแกร่ง ตื่นเช้ามาตี 5ทำงานผัดกับข้าวออกไปส่งลูกนะครับช่วงบ่ายกลับมาก็ต้องทำบัญชีนะครับเหงื่อโซมกายทำงานถึงตี 3นะครับเป็นอีเจคนหนึ่งนะครับแล้วก็แบบ เป็นไงบ้างกลับมาเนี่ย ที่รักทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยนี่นะครับแล้วก็ครอบครัว <laughs> เป็นอย่างนี้พี่น้องทำไมต้องทำตัวให้มันลำบากเมื่อหน้าที่ท่านมันไม่ใช่ พี่น้องจริงไหมครับพระเยซูนะครับสั่งบอกสามีจงรักภรรยาเอเฟซัสบทที่5:25นะครับฝ่ายสามีจงรักภรรยาของตนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่สามีนะครับสบายใจนะครับท่านมีเรื่องไม่สบายใจกับสามีผมแนะนำท่านเลยนะครับท่านเอาเรื่องนี้ไปทูลกับพระเจ้าแล้วเงียบไว้นะครับผมจะให้เคล็ดลับสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ การทำให้สามีมาเชื่อพระเจ้าอยู่ในพระวจนะตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ครับมีสามีคนหนึ่งนะครับแต่งงานกับสาวสวยมากๆนะครับผู้น่ารักในโบสถ์น้ำองุ่นใหม่ นะครับคนนี้นะครับโอ้โหหน้าตาดีน่ารักเป็น christian รักพระเจ้ามากๆเลยนะครับสมมติว่าแต่งงานไปเสร็จปุ๊บนี่นะครับชีวิตแต่งงานเขาเนี่ยนะครับไปไปมาๆสามีดูหน้าตาหม่นหมองมากๆในการแต่งงานเพราะว่าดูเหมือนกับทุกข์ใจตลอดเวลาในการแต่งงานนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยมาเล่าให้กับศิษยาภิบาลฟังว่าเขาเกิดอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า ภรรยาได้ตั้งกฎจำนวนมากขึ้นมาในครอบครัวนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ในตอนเช้า หลังจากตื่นนอนนะครับเธอปฏิเสธที่ทำอาหารเช้าให้เขากฎของเธอคือ no Bible no breakfast นะครับหลังจากนั้นนะครับสามีเธอนะครับไปเอาอาหารกลางวันในครัวแต่ภรรยานะครับบอกว่าพระเจ้าตรัสกับเขาว่าสั่งให้อดอาหารอธิษฐานก็เลยไม่มีอาหารกลางวันให้กับสามี นะครับหลังจากนั้นนะครับหลายคืนที่กลับไปทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้านะครับกลับมาที่บ้านภรรยาจะสั่งเขาว่าคืนนี้เราต้องนั่งบนโซฟาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเป็นเวลา2ชั่วโมงฉันแล้วก็แม่ของฉันด้วยแล้วก็เธอด้วยนะครับเพื่อเราจะมีเวลา1ชั่วโมงอีกในการอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสามีหัวเราะเบาๆในหัวบอกว่าเจ้าสาวตัวน้อยที่แสนน่ารักกำลังพยายามสนับสนุนและผลักดันสามีเธอให้กลายเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณในบ้าน ตัวอย่างนี้ดูตลกนะครับท่านเป็นทุกคนเลย พวกท่านเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยโดยเฉพาะผู้หญิง christian นะครับแต่วิธีการแบบนี้มันทำให้ผลตรงข้ามสามีรู้สึกห่างเหินและไม่อยากกลับบ้านเพราะว่ากลับบ้านนะครับเจอนักเทศคนหนึ่งชื่อว่าภรรยาพยายามเทศนาสิ่งต่างๆใส่เขาตลอดเวลาเราเรียกร้องให้เขาลุกขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องเอเมนไหมครับแต่เมื่อภรรยานะครับเริ่มถอยและปล่อยให้สามีรับบทบาทนะครับทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นและกลับไปสู่ความสุขในชีวิตสมรสได้มากขึ้นนะครับภรรยาจำนวนมากนะครับถูกระบุในพระคัมภีร์นะครับมักจะทำหน้าที่เป็นนักเทศนาให้กับสามีของตัวเองนะครับ แทนที่จะเป็นนักสนับสนุนผู้ยิ่งใหญ่นะครับกลายเป็นนักเทศนาและแก้ไขชีวิตของสามีจำนวนมากมายนะครับเปโตรได้พูดเรื่องนี้ไว้พี่น้องฟังดีนะครับในยุคสมัยแรกนี่นะครับในสมัยอาจารย์เปโตรนี่นะครับมีผู้หญิงมาเชื่อพระเจ้าเยอะกว่าผู้ชาย ไปที่กางเขนเนี่ยคนที่ตามพระเยซูไปถึงจุดสุดนี้นะครับเป็นผู้หญิงเกือบหมดเลย มีไม่กี่คนที่ตามพระเยซูไปถึงกางเขนดูในห้องนี้ก็รู้ว่ามีผู้หญิงส่วนมาก จริงไหมฮะ นับดูสิครับมีผู้ชายกี่คนมีไม่กี่คนเองนะครับ10 20 10กว่าคนไม่เกินนะครับหมายความว่าไงครับส่วนมากเนี่ยนะครับผู้หญิงในสมัยโบราณเนี่ยสมัยเดิมเนี่ยก็มาเชื่อพระเจ้ามากกว่าผู้ชายนะครับและพระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่3ข้อ1บอกว่าแต่ความประพฤติของภรรยานั้นอาจจะจูงใจเขาโดยไม่ต้องใช้พระวจนะพระวจนะนี้คือพูดพระวจนะ ในศตวรรษแรกนี่นะครับพอผู้หญิงเนี่ยมาโบสถ์มากขึ้นเนี่ยนะครับมากกว่าผู้ชายเนี่ยเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผู้หญิงผู้นี้ก็ร้อนรนมาก และอยากจะพาสามีมาเชื่ออยากพาสามีมาเชื่อพระเจ้าก็ทำยังไงรู้ไหมครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปเนี่ยแล้วก็พยายามไปพูดเทศนาพระวจนะสิ่งที่ได้ยินมาจากบ้านให้กับสามีฟัง เข้าใจไหมฮะก็เหมือนท่านนั่นแหละ อาจจะพูดไม่ได้ก็เปิดหมอวรุณหนักหน่อยเคสหนักๆก็เปิดอาจารย์คมเอกนะครับ คือเปิดอย่างนี้ตลอดเวลานะครับให้สามีฟังนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผลลัพธ์ก็คือว่าสามียังไม่รอดเหล่านี้นะครับ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นพระพรหรือเป็นความจริงที่เราต้องรู้เลยสิ่งที่สามีได้ยินคือเสียงบ่นจู้จี้และนำมาท่านสุดท้ายเนี่ยนำมาผลลบนะครับซึ่งเปโตรได้บอกว่าพวกท่านเนี่ยการประพฤติของภรรยาต่างหากที่จะจูงใจเขาได้ด้วยโดยไม่ต้องใช้พระวจนะ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าให้ท่านหยุดพูด ท่านไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับเราจะสามารถพฤติกรรมที่อยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของสามีจะจูงใจเขาโดยที่ไม่ต้องพูดสักคำเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นการใช้พระวจนะนะครับมันเป็นภาพของการไม่พูดเกี่ยวกับพระคัมภีร์นั่นเองพี่น้องเข้าใจบริบทไหมครับนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับหมายถึงสามีประเภทไหนบ้างนะครับสามีประเภทแรกคือสามีบางคนที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับพูดถึงสามีที่ยังไม่เชื่อพระเจ้ามาจากคำว่าคำไม่เชื่อฟังมาจากคำอเพโทนะครับที่แปลว่าคนที่ปฏิเสธที่จะชักจูงเป็นสามีประเภทไหนนะครับเขาไม่เพียงอาจจะเป็นไม่เชื่อพระเจ้านะครับแต่ต่อต้านด้วย สามีที่มีลักษณะของการปฏิเสธและต่อต้านเรื่องราวของพระเจ้าสามีที่มีการปฏิเสธการรู้จักพระเจ้าหรือสามีที่เชื่อแล้วแต่ปฏิเสธที่จะเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจัง พี่น้องเข้าใจไหมครับความหมายตรงนี้หมายความว่าเป็นการสามีที่ปฏิเสธการรู้จักพระเจ้าและการเชื่อพระเจ้าเป็นปฏิปักษ์เลยนะครับไม่ใช่เป็นสามีธรรมดาเป็นสามีที่ไม่เชื่อเลยภรรยา christian จำนวนมากนะครับอยากจะเปลี่ยนโดยวิธีการขอร้องให้ทำนู่นทำนี่ทำไมไม่อธิษฐานทำไมไม่อดอาหารอธิษฐานทำไมไม่ทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้นะครับมันเป็นภาพเดียวกับ christian ในสมัยแรกที่ไปพูดพระวจนะกับสามีของเขาและเปโตรบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลย การประพฤติของท่านเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้พี่น้องเอเมนไหมครับ สามีนี่นะครับ การประพฤติจะเปลี่ยนแปลงนะครับคำว่าชนะนี่นะครับ ชนะใจเขาได้โดยไม่ต้องใช้อะไรนี่นะครับว่าชนะในภาษาเดิมใช้คำว่าเคอเดโอแปลว่าพระคัมภีร์บอกว่าไงไหมครับการกระทำแบบไม่พูดและการประพฤตินะครับเป็นการกระทำอันชาญฉลาดส่วนมากนะครับใช้ในการเล่นเกม คนบางคนเนี่ยครับเล่นเกมวันเพลย์กราวนี่นะครับอาจจะทำชนะด้วยการกระทำที่ชาญฉลาด นะครับมีเทคนิคบางอย่างในการชนะเกมคำว่าเคอเดโอเนี่ยแปลว่ามันเป็นเกมที่ท่านต้องชนะให้ได้ พี่น้องเข้าใจไหม ผู้หญิงควรจะลึกลับอยู่ในเงามืด ครึ่งหนึ่งเดาไม่ได้เลยวันนี้ภรรยาจะมาไม้ไหน นะครับกลับไปปุ๊บเนี่ยครับท่านไม่พูดปกตินะฮะอ้าวเพิ่งกลับเหรอ กินข้าวยังไงนี่นะฮะอะไรอย่างงี้นะฮะพอวันนี้ท่านบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่รัก สามีตกใจสะดุ้งโหยงขนลุกฟู มาไม้ไหนวะเนี่ยวันนี้นะครับท่านเปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วก็ปกติกลับบ้านไปนะครับเสื้อแอฟริกาเย็บข้าง นะครับเป็นแม่บ้านอุมบะแอฟริกานี่นะครับเหมือนการ์ตูนขายหัวเราะนี่นะครับกลับไปวันนี้โอ้โหแต่งตัวสวยเลย มาแปลก มีเทียนตั้งอยู่ที่โต๊ะด้วยมาแปลกเข้าไปใหญ่ น่ากลัวมากท่านกำลังเล่นเกมอันชาญฉลาด ให้สามีงงงวย นะครับงงไปเลยอะไรวะกลับบ้านมาเป็นอย่างนี้ท่านก็ไม่พูดอะไรเลยเขาจะทำอะไรก็ไม่พูดไม่ยุ่งไม่บ่นเลยไปบีบนวดเขาอีกต่างหากมันต้องการอะไรแน่ๆอะไรอย่างนี้ครับพี่น้อยเมย์ไหมครับคำนี้บอกว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดในการเล่นเกมเปโตรกำลังบอกว่าวิธีในการเล่นเกมในการชนะสามีโดยชาญฉลาดโดยอิทธิพลแบบนี้นะครับท่านต้องไม่พูดอะไรเลย พี่น้อยมีไหมครับไม่พูดนะครับจะไม่สำเร็จพอพูดเนี่ยฮะนะครับคำว่าการประพฤตินี่นะครับมาจากคำว่า anastrope นะครับที่แปลว่าการกระทำทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาทำอะไรละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากินข้าวพฤติกรรมของชีวิตคนทั้งหมดเรียกว่า anastrope นะครับพระคัมภีร์บอกว่าการประพฤติของท่านโดยปกติในชีวิตประจำวันทั้งหมด จะเป็นตัวที่ทำให้เขาเปิดใจในเกมนี้ พี่น้องเข้าใจไหมนะครับสิ่งที่สามีเห็นนะครับเขาจะเชื่อสิ่งที่ท่านเห็นผมเห็นจำนวนมากเลยนะครับหลายคนเนี่ยอย่างสามีนะครับเห็นภรรยาเปลี่ยนไปว่ะ มาดูโบสถ์นี้ซะหน่อยมันเป็นยังไงนะครับพอมาเอ้าพระเจ้าเป็นจริงเนี่ยก็เลยง่ายเลยพี่น้องเห็นไหมครับเพราะภรรยาเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของท่านนะครับ ท่านอาจจะเปลี่ยนหลายอย่างที่ท่านควรทำเช่นอะไรนะผมแนะนำเลยนะครับแต่งตัวนิดหนึ่งพี่น้องอย่าพักหน้านาน นะครับการพักหน้าไปใช้ตอนนอนก็ได้นะครับอย่าพักหน้าบ่อยๆตื่นมาเซอร์เลยนะครับ ที่หนักกว่าคือเซอร์เบียนะครับ <laughs> ก็หน้าท่านนี่นะครับเซอร์มากๆเลยนะครับแล้วก็แบบหน้าไม่แต่งเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่งเบาๆก็ได้นะครับไม่ก็ไปสักคิ้วจะได้ไม่ต้องเขียนคิ้วตอนเช้านะครับมันเร็วดีนะครับแล้วท่านก็ทาปากทาแป้งเลยนะครับก็จะได้นั่นผมขึ้นเวทีผมยังทาแป้งเลยนะครับผมว่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าบ้านเนี่ยต้องจัดกวาดเช็ดถูให้มันเรียบร้อยอาหารต้องมีให้เขากินไม่ใช่ให้เขาไปหากินเอง พี่น้องพระคัมภีร์เป็นในพระธรรมสุภาษิต 31เลยนะครับต้องจัดการอาหารที่บ้านเครื่องแต่งกายท่านเป็นคนรับผิดชอบถ้าทำไม่ได้ก็ไปจ้างคนมาทำพี่น้องเข้าใจไหมฮะนะครับเตรียมไว้นะครับหรือว่ารักษารูปร่างท่านนะครับเดินบ้างวิ่งบ้างนะครับให้เสียนะครับอะไรนะครับแบบว่าสวัสดีค่ะที่รัก อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเดินสามีเดินเข้ามาที่บ้านนี่นะครับขอมุมกว้างนิดหนึ่งฮะ สามีเดิน เข้ามาที่บ้านนี่นะครับ สวัสดีค่ะที่รัก นะครับให้แบบเหมือนนางแบบเดินมาสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับตอนท่านสาวๆแล้วสวยมากเลยนะครับพอโตขึ้นเป็นอีอ้วนคนหนึ่ง <laughs> พุงหุยเลยนะฮะมันก็แบบมันไม่น่าดูน่าชมนะครับพี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับซื้อขนตาปลอมไปติดเหมือนจันหน่อยด้วยก็ได้นะครับติดไปนะครับจันหน่อยติดขนตาอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับเมื่อสวยอยู่แล้วก็สวยหนักเข้าไปใหญ่นะครับ เอเมนนะครับพี่น้องเอเมนไหมครับเตรียมอาหารนะครับแล้วก็พูดให้มันน้อยๆพี่น้องเอเมนไหมครับ ต่อมานะครับพระคัมภีร์บอก1เปโตรบทที่3ข้อที่2นะครับบอกว่า เมื่อเขาเห็นการประพฤติอันบริสุทธิ์ของท่านทั้งหลายผู้เป็นภรรยาผู้ประกอบด้วยความยำเกรงคำในภาษาเดิมนะครับใช้คำว่า behold นะครับหรือ epoteo นะครับแปลว่าจ้องมองคือพี่น้องพระคัมภีร์บอกอันนี้กำลังบอกเคล็ดลับว่าจริงๆเนี่ยสามีจ้องมองทุกกิริยาของท่าน เมื่อท่านเยื้องก้างเขาสังเกตพิเคราะห์ทุกอย่างของท่าน พี่น้องตลอดเวลาความลับคือสามีไม่พูดแต่สามีดูท่านทุกอย่างเลยว่าแล้วเขาจะประหลาดใจที่ท่านรู้สึกว่าท่านมีความสุข มากๆทั้งที่ดูไม่น่ามีความสุข เหมือนวันนี้น้องเกตนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าที่ผมเนี่ยตอนแรกเกตนะครับมาโบสถ์นี่นะครับเขาเป็นคนที่ ดูท่าทางจะไม่มีทางมารับใช้พระเจ้าได้เลยนะครับตอนนี้เขาเป็นคนสำคัญในการรับใช้พระเจ้าเลยนะครับ เขาบอกว่าผมประหลาดใจมากเลยผมจำได้ว่าแม่ผมเนี่ยเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยแล้วบางทีลูกค้ากวนประสาทเนี่ยต้องเม้งกลับนะครับวันนั้นผมประหลาดใจมากเลยผมว่าจะโดนแล้วจะมาแล้วไอ้พวกนี้มันพูดมาเปิด speakerphone บนรถใช่ไหมฮะพอปุ๊บ แม่ดันขอโทษครับผมตกใจมากเลยอาจารย์ ผมตกใจมากเลยพี่น้องทำให้คนตกใจอย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ นะครับหมายว่าไงท่านดูมีความสุขนะครับในเวลาที่ดูไม่น่ามีความสุขเขาจะประหลาดใจเวลาท่านควรจะต้องโกรธอ่ะแต่ท่านเงียบอ่ะ นะครับเวลาท่านควรจะบ่นที่ท่านเคยบ่นนี่นะครับแล้วท่านก็ไม่บ่น พี่น้องเข้าใจไหมครับประหลาดใจนะครับในภาษาเดิมนะครับอีกคำหนึ่งคำว่าบริสุทธิ์มาจากคำว่า agnos ที่แปลว่าไร้ตำหนินะครับหมายความว่าท่านต้องมีการดำเนินชีวิตที่มันไม่มีใครติท่านได้พี่น้องเอเมนไหมครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการให้เกียรตินะครับและสุดท้ายเนี่ยเปโตรบอกว่าเมื่อท่านดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และยำเกรงนะครับให้เกียรติสามีนะครับสามีจะเปิดใจและมาเชื่อพระเจ้าในที่สุดอาจจะเร็วก็ได้ พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าเรื่องที่ไม่ฉลาดที่สุดในการเล่นเกมนี้คือการพูด พระคัมภีร์บอกว่าคนที่สงวนถ้อยคำตัวไว้ก็เป็นแค่ไม่พูดนี่นะครับก็เป็นคนมีปัญญาแล้ว พี่น้องเอเมนไหมครับผมจำได้ผมเคยไปขายของนะครับกับลูกค้านี่นะครับผมจำได้เลยว่าผมคุยกับเขาไป4 ชั่วโมง ผมไปเจอเนี่ยนะครับรุ่นแบบรุ่นใหญ่เลยนะฮะประมาณ 50-60 ผมไปคุยเขา4 ชั่วโมงท่านรู้ไหมผมทำอะไรในการคุยกับเขา แล้วสุดท้ายนะเขาบอกว่าเอก คุยกับลือสนุกดีว่ะ มาเป็นน้องพี่น้องเฮียไหม แล้วก็ขายของได้นะครับผมได้ก็บอกโอ้เหรอครับ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เขาพูดเลยโอ้โหเฮียสุดยอดเลยครับ ผมพูดแค่นี้3-4 ประโยคนั่งฟัง4 ชั่วโมงนะครับแล้วผมก็ปิดออเดอร์จบ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเวลาเป็นคนฉลาดนะครับเราเป็นคนที่หุบปากเรา พี่น้องถ้ามันหุบปากถ้าไม่ได้หาอะไรเย็บไว้ก็ได้ฮะ เอากาวตาช้างนะครับ ซีลปากเอาไว้แล้วพอสามีมาเนี่ยครับ ท่านจะกำลังจะพูดแล้ว มีอะไรว่าที่รักมีอะไรแบบที่รัก พี่น้องเอเมนไหมท่านจะได้แบบเวลาท่านดูนะบูปากผมนะเวลาท่านกำลังจะพูดอะไรจะพ่นอะไรไปนะ ปากมันติดอยู่เอากาวตาช้างติดไปก็ได้ฮะ ท่านจะได้พูดไม่ได้ โอ้ที่รักน่ารักจังเลย พี่น้องเอเมนไหมครับผมอยากเปรียบเทียบภาพสุดท้ายนะครับการที่ท่านพยายามร้องเรียกบางสิ่งบางอย่างท่านเหมือนม็อบ ที่พยายามจะเสนอข้อเรียกร้องกับรัฐบาล และม็อบส่วนมากไม่เป็นที่ต้อนรับของรัฐบาล พี่น้องเอเมนไหมครับไม่มีประโยชน์พี่น้องฟังดีนะครับผมบอกกันเลยนะครับเส้นทางนี้ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องออกแรงมากๆท่านต้องอธิษฐานมากๆแล้วท่านรู้สึกว่าเขาเป็นไอ้โง่นี่นะครับท่านรู้ตัวว่าท่านโง่กว่าเพราะท่านดันมาเป็นสามีภรรยาเขาแล้วท่านต้องเชื่อฟังเขาเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆพี่น้องฟังดีนะครับสุดท้ายนะครับพอสามีนะครับ ดีกับท่านนะครับทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดเลยพี่น้องเอเมนไหมครับ ใครอยากให้สามีมาเชื่อพระเจ้าบ้างฮะ พี่น้องรู้ไหมครับการกระทำอย่างนี้แค่อาทิตย์เดียวนะครับอาจจะทำให้สามีท่านมาเชื่อพระเจ้าที่เหลือไม่อยากให้สามีมาเชื่อเหรอฮะ เชื่ออยู่แล้วนะครับเอเมนนะครับขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ